อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว แค่เห็นแค่นี้ก็คือแบบเปรี้ยวแล้วอะ ทุกคนวันนี้บีมีเมนูแซ่บที่สุดในสามโลกมาฝากนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นนี่เลยเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือมะม่วงลูกเล็กทุกคนที่ได้มาจากช็อปไทยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ อันนี้จะเป็นที่เขาใส่ซองมาให้ อ่ามันอยู่ในแพ็คเดียวกันเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะคะบียังไม่ได้เทเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนถึงจะเท แล้วก็บีก็ทำเพิ่มนะคะทำเพิ่มอันนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าจะเป็นน้ำจิ้ม กะปิหวานนะคะกะปิหวานแล้วก็ส่วนถ้วยนี้ นี่ถ้วยนี้เพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น กะปิหวานเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเบียร์ใส่ เรียกว่าอะไรนะปลาแห้งลงไป ใส่ปลาแห้งลงไปทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะคือปลาแห้งอ่ะที่ตัวเองอ่ะ ทำไว้เนาะนี่นะคะ มาทุกคน นี่จ้ะ โอ้ยน้ำลายแตก อืม อืม เปรี้ยวมาก สุดเดี๋ยวเราจะลองโอ้โห เดี๋ยวเราจะลองจิ้มน้ำจิ้มปลาร้าที่เขาให้มานะคะ อื เสียดายคือแบบว่าบิ๊ก ไอเคี่ยวน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะน้ำตาลปี๊บอะทุกคน แล้วมันไม่ยืดแบบเนี้ยมันไม่ยืดแบบเนี้ยเสียดายมาก นี่ ต้องมีชาลอตด้วยใส่ชาลอตเข้าไป นี่ค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาชิม อืมอันที่เขาให้มาเลย เดี๋ยวเราจะมาจิ้มเพิ่มนี่นะคะ อืม โอ้ ปลาร้าเต็มๆ อืม กินปลาร้าแรงไปหน่อย กินปลาร้าแรงไปหน่อยมาเดี๋ยวเราจะมาชิม อันนี้คือที่แบบไม่ได้ใส่ปลานะ นะ อืม เปรี้ยว โอ้เปรี้ยว เปรี้ยวมาก อืม สุดอะ อันนี้อร่อยสุดค่ะไอที่มีปลาเนี่ยอร่อยสุด อืม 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 เปรี้ยวมาก อืม คือเปรี้ยวแต่อร่อยอ่ะ อืม
Hi, my name is Stephen Bannon. I'm a program manager at Microsoft.
ไหวไหมทำใจเธอดู เปรี้ยวมาก อืมต้องไปทำน้ำพริกกะปิทุกคน หมายถึงว่าน้ำพริกกะปิมะม่วงอะมันจะอร่อยมาก อืม ทุกคน เปรี้ยวแบบ คือมะม่วงบ้านเราเนาะก็รู้อยู่ ว่ามันเปรี้ยวขนาดไหนโอ้โห อืม กินยังไม่ถึงสิบนาทีเลยทุกคนดูไปซะละ อืมอ่ะขออีกสักคำสองคำแล้วก็ไปรวมกันนี้ อืม เอาไปตำอ่ะถ้าจะอร่อย อืม อืม เปรี้ยวมาก อืม อืมน้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากเลย อืม อืม โอ้ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวโอ้ ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้ล่ะอืม ทำไมมันสุดอะสุดมาก อุ้ย อันนี้คือจะหวานสุด อืม หวานสุดเอาหวานสุดดีกว่า หวานตัดเปรี้ยวโอ้โหเต็มเต็ม ทุกคน <coughs> สุดมาก ตอนนี้คือฟันก็ได้ไปแล้วจ้ะ อย่าลืมนะคะบีมีทริคมาฝากเนาะ หลังจากที่เรากินเปรี้ยวๆเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนต้องอย่าลืมนะคะ เคี้ยวชีสกินชีสเนาะหรือไม่ก็นมตามเนาะ จะจะได้แบบว่าแคลเซียมเนี่ยก็จะได้เคลือบผิวฟันนิดนึงเนาะ จะทำให้การเสียวลดลงนะคะ อย่าลืมเนาะ เบียร์กินได้แค่นี้จริงๆ คือไม่ไหวแล้ว คือเปรี้ยวมาก เปรี้ยวสุดๆเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเบียร์ชีสมาให้ดูดีกว่าว่าเบียร์กินชีสแบบไหนนะ แป๊บนึงค่ะ ทุกคนมาแล้ว นี่นะคะ ชีสที่กินก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็ที่ฝั่งยุโรปก็คงจะเป็นคล้ายๆแบบเดียวกันเนี่ยแหละทุกคน โอ้ ตอนนี้เสียงก็เริ่มไป นี่นะ เป็นแผ่นแบบนี้ อืม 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 เสียวฟันมากเลยเมื่อกี้ คำสุดท้ายอะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบ สุดอะ อืม มีความหอม อืม อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกต่อนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเออกินข้าวเสร็จแล้วก็กลัวแบบว่าเอ้ยปากจะเหม็นหรือเปล่า กลัวจะมีเศษฟันติดนู่นนี่นั่นอยากจะรีบไปแปรงฟัน รอให้ครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ หลังจากครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราค่อยไปแปรงฟันเนาะ ถ้าอยากจะกลั้วปากก็ให้กลั้วเบาๆนะคะ คือแบบให้แค่เศษอาหารออกแต่คือแบบอย่าเพิ่งแปรงฟันเนาะ เพราะว่าเวลาเรากินอาหารอะไรเปรี้ยวๆแบบกินอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือมันมันมันจะมันจะเป็นกรดไงทุกคน แต่พอเราพอเราไปแปรงฟันอย่างเงี้ย มันจะทำให้ยิ่งแบบว่า คือแบบยิ่งถูยิ่งอะไรฟันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ฟันผุง่ายเนาะ แล้วก็เสียวฟันมากขึ้นนะคะ ก็ต้องรอก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ให้สารอะไรมันย่อยให้มันซึมซับลงไปนิดนึงก่อน อืม นั่นแหละ ก็ค่อยไปแปรงฟัน อืม เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อืม อืม เสียวฟันมาก อะไรแบบนั้นอร่อยเนาะ แต่คือ ไม่ได้ต่อฟัน แต่คือเราก็ชอบอะไรเงี้ย อืม แล้วยิ่งแบบนี้นะ ไม่ได้กินมานานมาก นานมากๆมากๆเลย อืม เป็นสิบปีได้แล้วทุกคน นานมากเลยไม่ได้กิน อย่าว่าแต่บีเลย คนที่อยู่เมืองไทย คนที่อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย ก็อาจจะยัง ก็อาจจะไม่ได้กินเหมือนกัน อืม เชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าไอ้มะม่วงแบบเนี้ยมันก็เริ่มหายากแล้วเนาะ อืม มันจะมีแต่ลูกใหญ่อะไรเงี้ย อืม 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 <coughs> อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวไปพักปากแล้วก็พักท้องก่อน เนาะก็ที่เหลือเดี๋ยวบีอาจจะแบบว่า เอาเป็นเอาไปทำแบบว่าน้ำพริกกะปิมะม่วงอะไรประมาณนี้กินกับข้าวแบบไข่เจียวอ่ะเออก็คงจะอร่อยมากๆเลยอืมถ้างั้นบีไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมจนจบเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้บีฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะบีไปแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ไม่ไหว ไม่ไหวบอกไม่ไหวค่ะคลิปนี้จริงๆยังเหลือเยอะมากเลย บาย